คุณแม่ตั้งครรภ์กลุ่มไหนหรือว่าคนไหนบ้างที่มีความเสี่ยงต่อทารกในครรภ์ที่จะเป็นดาวน์ซินโดรม ซึ่งวันนี้มีคุณแม่ถามเข้ามานะคะว่าเป็นคุณแม่ท้องแรกนะคะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะตรวจเลือดนะคะแบบ Quad Test หรือ Q Test เนี่ยผลออกมาก็คือ หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้จะต้องทำอย่างไรต่อ จะต้องเจาะน้ำคร่ำไหม เพราะว่าคุณหมอพยาบาลแนะนำว่ามีความเสี่ยงแล้วก็ควรที่จะทำการตรวจน้ำคร่ำต่อ คุณแม่ท่านนี้อายุครรภ์ประมาณ สิบสอง สัปดาห์นะคะสำหรับการตรวจคัดกรองดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็มีการตรวจหลากหลายนะคะ คุณแม่ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเลือดอย่างหยาบๆก็มี หรือว่าการตรวจ Quad Test หรือว่า Q Test ซึ่งก็จะให้ค่าความเสี่ยงออกมา ถ้าความเสี่ยงออกมามีความเสี่ยงที่ลูกจะเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะ ก็ควรที่จะมีการตรวจน้ำคร่ำต่อนะอันดับแรกเรามาเข้าใจกันก่อนนะคะว่าโรคดาวน์ซินโดรมหรือกลุ่มดาวน์ซินโดรมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง กลุ่มดาวน์ซินโดรมที่จะเกิดกับทารกในครรภ์สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ เป็นความผิดปกติของโครโมโซมนะคะ ซึ่งโครโมโซมเนี่ย คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด จะเกินมา หนึ่ง แท่ง ถ้าโครโมโซมเกินมา หนึ่ง แท่งในคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เรียกว่าดาวน์ซินโดรมนะคะ ลักษณะของเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมก็คือจะมีสติปัญญาอ่อนหรือว่าสติปัญญาค่อนข้างช้า พูดช้านะ มีปัญหาในการใช้กล้ามเนื้อ อ่า ลักษณะเอกลักษณ์เด่นของรูปหน้าเขาก็คือหน้าจะแบนนะคะ หัวแบน อ่า จมูกแบน หางตาจะชี้ขึ้น หางตาเล็ก ลักษณะคอสั้นนะคะ คุณแม่ นี่คือลักษณะเด่นๆเลยนะของเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรม ถ้ามองดูลักษณะรูปร่างภายนอกหน้าตาเนี่ย คุณแม่จะดูแล้วทราบเลยว่าเด็กนี้เป็นกลุ่มดาวน์ซินโดรมนะคะ ซึ่งเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะ คุณแม่ไม่สามารถแก้ไขได้สำหรับคุณแม่ท่านไหนที่มีความเสี่ยงที่ทารกในครรภ์จะเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยสามารถเลือกนะคะที่จะยุติการตั้งครรภ์ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ซึ่งคำแนะนำเหล่านี้คุณหมอที่เจาะน้ำคร่ำหรือคุณหมอที่แจ้งผลนะคะ จะเป็นคุณ ให้ช่องทางนะคะ ให้คุณแม่เลือกว่าจะเลือกตั้งครรภ์ต่อหรือจะสิ้นสุดการตั้งครรภ์นั่นเอง สำหรับปัจจัยที่จะทำให้ทารกในครรภ์เป็นดาวน์ซินโดรมนะคะ ปัจจัยหลักๆก็คือคุณแม่อายุของคุณแม่เป็นหลักนะ อายุของคุณพ่อไม่เกี่ยวนะคะ คุณแม่ที่อายุมากความเสี่ยงของทารกในครรภ์จะเป็นดาวน์ซินโดรมมาก ยิ่งอายุมากขึ้นมากขึ้น ความเสี่ยงที่จะเป็นก็จะมากขึ้นนั่นเองค่ะ อันที่สองนะคะก็คือลูกคนแรกหรือมีประวัติลูกคนก่อนเป็นโรคดาวน์ซินโดรม ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์ท้องนี้นะโอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ทารกในครรภ์จะเป็นดาวน์ซินโดรม แล้วก็เป็น โรคที่อาจจะเกิดกับคุณแม่ทุกคนได้นะคะสำหรับดาวน์ซินโดรมไม่จำเป็นว่าต้องอายุเยอะอายุมากนะลูกในครรภ์ก็จะเป็นดาวน์ซินโดรมคุณแม่บางคนนะคะอายุแค่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีทารกในครรภ์เป็นดาวน์ซินโดรมก็มีนะคะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าทารกในครรภ์เนี่ยเป็นดาวน์ซินโดรมตั้งแต่เนิ่นๆอันดับแรกเลยนะคะถ้าเข้ากลุ่มเสี่ยงที่โค้ชพูดไปเมื่อกี้แสดงว่าคุณแม่มีความเสี่ยงนะควรที่จะมีการตรวจเลือดคัดกรองนะคะอาจจะตรวจ cord test ก่อนก็ได้ตรวจเคส ตรวจ cord test นะคะเป็นการตรวจเลือดอย่างหยาบๆก็ได้นะคะซึ่งจะมีความเสี่ยงอ่าจะแจ้งให้คุณแม่ทราบถ้าความเสี่ยงหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบลงมาถือว่าทารกในครรภ์มีความเสี่ยงที่จะเป็นดาวน์ซินโดรมเพราะฉะนั้นต้องมีขั้นตอนการตรวจต่อไปเช่นตรวจน้ำคร่ำตรวจสายสะดือนะคะหรือว่าตรวจรกส่วนใหญ่ก็จะเลือกการตรวจน้ำคร่ำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการวินิจฉัยทารกในครรภ์เป็นดาวน์ซินโดรมอันนี้ก็คือการอัลตราซาวด์นะแต่การอัลตราซาวด์คืออายุครรภ์จะค่อนข้างมากถึงจะเห็นนะคะแล้วก็เป็นการตรวจน้ำคร่ำตรวจรกหรือว่าตรวจสายสะดือตัวนี้เป็นตัวยืนยันอีกทีนึงนะคะว่าทารกในครรภ์มีความเสี่ยงที่จะเป็นดาวน์ซินโดรมไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ตรวจเลือดคัดกรองแล้วตรวจ cord test แล้วนะคะมีความเสี่ยงหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบลงมานะเช่นหนึ่งต่อร้อยความเสี่ยงก็จะมากขึ้นหนึ่งต่อห้าสิบความเสี่ยงก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่มีความเสี่ยงหนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบลงมานะมีความเสี่ยงเยอะขึ้นอย่างเช่นคุณแม่ท่านนี้ที่ถามมานะคะมีความเสี่ยงผลตรวจเลือด cord test นะคะออกมาก็คือความเสี่ยงหนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบแสดงว่าคุณแม่มีความเสี่ยงนะควรที่จะเขาจะมีคำแนะนำนะคะว่าควรที่จะมีการทำการตรวจวินิจฉัยก่อนข้อต่อไปเช่นการตรวจน้ำคร่ำก็ได้แล้วแต่นะคะแต่ความเสี่ยงนี้ก็ไม่ได้บอกว่าทารกในครรภ์จะเป็นนะคะเพราะมีความเสี่ยงคุณแม่ตั้งครรภ์หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะโอกาสหนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบคนนั้นอาจจะเป็นเราหรือเปล่าเราไม่รู้นะไม่ได้บอกว่าเป็นนะคะแต่บอกว่ามีความเสี่ยงแนะนำอย่างยิ่งนะคะสำหรับการตรวจน้ำคร่ำต่อนะคะคุณแม่แล้วก็การตรวจน้ำคร่ำนะคะส่วนใหญ่คุณหมอก็จะตรวจในช่วงอายุครรภ์ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ สัปดาห์ประมาณนี้นะส่วนใหญ่ก็ สิบแปดถึงยี่สิบ นะคะสำหรับการตรวจน้ำคร่ำเพื่อวินิจฉัยว่าทารกในครรภ์ที่มีความเสี่ยงมานี่จะเป็นโรคดาวน์ซินโดรมหรือเปล่าสามารถตรวจจากน้ำคร่ำได้ค่อนข้างวินิจฉัยได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่อนข้างแม่นยำแล้วก็การตรวจน้ำคร่ำก็ไม่ต้องกังวลไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะโอกาสทำให้เกิดการแท้งหรือโอกาสที่ทำให้เกิดการติดเชื้อเนี่ยมีน้อยมากๆนะคะคุณแม่ก็ตรวจเสร็จแล้วก็นอนพักสักครู่ นะคะคุณหมออาจจะนอนพัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของท้องปั่นแข็งไม่มีปัญหาเรื่องของเอ่อ เลือดออกหรือว่ามีน้ำออกทางช่องคลอดส่วนใหญ่เลย คุณหมอก็จะให้คุณแม่กลับบ้าน แล้วก็นัดรอฟังผลนะคะสำหรับการตรวจน้ำคร่ำนี่คือกระบวนการนะคะสำหรับคุณแม่ที่มีความกังวล ว่าถ้าเราตรวจเลือดแบบอย่างหยาบ cord test แล้วเนี่ยโอกาส หนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งต่อสองร้อย อะไรเงี้ยนะคะถ้าต่ำกว่า หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ ลงมา แนะนำคุณแม่อย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าควรมีการตรวจวินิจฉัย เช่นการตรวจน้ำคร่ำต่อไปนั่นเองค่ะ